น่าจะเป็นเห็ดยูคาขาวเด้อพี่น้องเด้อว่ามันเห็ดละโงกขาวครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนครับผมมื้อนี้ก็มาคือเก่าพี่น้อง มาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง ออกคักออกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาเบิ่งสิผ้าเลาะน้ำกันพี่น้อง เบิ่งน้ำกันพี่น้องเฮาลุ่นกันไปยาวๆโดนๆเนาะพี่น้องเนาะพุ่น เห็นบ่ครับทุกคนครับพุ่นขาวๆเด้อ สุดยอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเลาะเป็นป่าไม้เด้อพี่น้องเด้อเป็นเขาปลูกไม้เนาะ นี่ครับ เป็นต้นน้อยๆอยู่ครับ พี่น้องไป พี่น้องเอ้ยทั้งเฒ่าทั้งแก่กับพองกันเด้อบัดนี้ โอ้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 มาบ่ทันครับพี่น้องบ่ได้มาเลาะจักเที่ย เบิ่งพี่น้อง มีมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ พุ่นน่ะ เฒ่าเบิด โอ้ย เสียดายเด้ นี่ครับ งามเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่ดินดินแตกไม่ไหม้ขึ้นนี่สีคือเกิดใหม่แล้วพี่น้อง นี่แต่อยากเป็นดินอยากเป็นแห้งๆแล้วพี่น้องครับ พี่น้อง งามเลยพี่น้อง ป๊าดเกิดคักเกิดเนี่ยพี่น้อง แต่เป็นคนปากเป็นว่าเป็นง่างแผ่ดินขึ้นเด้อ ทุกคนเห็นไหมครับ ขาวจากผากอยู่ครับ หลายอีหลีครับ สะอ่อนเด้สะอ่อนเด้พี่น้องเลยมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับก็ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องในช่อง YouTube ครับอีสานบรรณศาสตร์เนาะพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันครับเพื่อนๆทุกคนก็ขอบบุญขอบคุณครับที่เขามาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะสุขูทุกคนแหละครับบ่ว่า หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะที่เขามาเบิ่งก็ฝากในเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง สิพาหาอยู่หากินเห็ดเกษตรไปแล้วพี่น้องเฮาไปตะลุยพี่น้องเฮา นี่ครับ ป๊าดทุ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  คน มื้อนี้เป็นมือที่สามเนาะพี่น้องเนาะ ที่ พาพี่น้องหาเก็บเห็ดครับ ถึงฮักกับพองกัน โอ้สะอ่อนเด้บัดนี้เนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะขาวจากผากอยู่ครับ พุ่นน่ะไปไกลๆเด้อพี่น้องขาวๆนี่แม่นเบิดเด้ มีแต่เห็ดครับ โทษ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  งามขนาดครับผม ดอกง่ายหลายเด้อพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน งามขนาดครับ สามเลยพี่น้อง จุ่มเดียวสามดอกครับ ตรงแบบนี้พี่น้อง คักขนาดนี้ งาม ดอกใหญ่ ดอกน้ำปลาเนี่ยฮะ ส่งดอกดอกสดๆอยู่ครับทุกคนครับนี่ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพอได้ เบิ่งเด้อผมจะเปิดให้เบิ่งเด้อ ถ้าถ้ามาท่านว่านนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ผมว่า สิได้หลายกว่านี้ครับ นี่พี่น้องมึง มีแต่ดอกแบบเขาบานแบบเต็มที่แล้ว นี่ครับนี่ ซ้ำนี่ก็พอได้อยู่ดอกพี่น้อง ปันคือแล้วมัน เป็นเป็นดอกสดๆอยู่ครับนี่ นี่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  อือบัดนี้ โอ้หมุนจ่อย นี่ครับกอนี่พี่น้อง อุ้มเดียวพี่น้อง เรียกเอาพี่น้อง ส่วนมากดอกแก่หลายครับ นี่ สิเหลือพวกดอก น้อยๆสดๆอยู่
บ่อยู่สมเฒ่า เอ้ยอยากให้ลูกแม่
น้องครับมันอันนี้มันเห็ด ยูคาขาวหรือมันเห็ดเบียร์บุนี่ เป็นจังซี่เนาะ น่าจะเป็นเห็ดยูคาขาวเด้อพี่น้องเด้อว่ามันเห็ดละโงกขาวครับ ขายาวๆไหม แต่ว่าเป็นคือจังเห็ดเฟี้ยงเนี่ย น่าจะกินได้อยู่พี่น้อง บ่มีป่องบ่มีขอเนาะพี่น้องเนาะนี่ กินยินผมว่ากินได้อยู่ดอกพี่น้อง ลองมึงครับ โอ้ย มีหอดลูกลูกพี่น้องเอ้ย ผมบ่เห็นเนาะนี่ นี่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  ปุ่นป๊าดขายาวครับผมว่ามัน คือยังเห็ดละโงกขาวนี่แหละพี่น้อง นี่ไข่เขาด้วยพี่น้องด้วยนี่ เป็นก้อนเป็นก้อนนี่ครับ แม่นอยู่ดอกพี่น้องผมว่าเห็ด เห็ดอยู่ข้าขาวอยู่ครับ ขาเขาสิยาวๆดอกพี่น้อง ยาวกว่า เห็ดอยู่ข้าดำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นดอกสดๆด้วยนี่ โอ้ยหักคอหรอ เสียดายเด้ นี่ก็ เท่าเบิด เป็นได้ เป็นเป็นเป็นกินอยู่เนาะ เถ่าบนโอ้ยครับ นี่นี่นี่บ่ท่านเถาเบิ้ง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 พี่น้องเบิ้ง หา หาเด้อ หก เจ็ด หม่องเดียวพี่น้อง อันดอกแก่บ่นับเด้อ นับแต่ดอกพอพอพอเอาได้พอกินได้เนาะ แปด เก้า สิบโอ้ย คักขนาดครับนี่
ค่าเขาเออพี่น้อง
ครับ
โอ้ย ไปอยู่วันนี้
เป็นห้อยแตกๆว่ามันโอ้นี่เป็นไข่ ไข่ไข่ไข่เห็ดไข่เห็ด
ใคร นี่เป็น
นี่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  นี่มันห้อยมันออกแล้วบูพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับแม่นไข่เห็ดบูนี่ บ่มีสงสัยห้อยออกแล้ว บ้าด มันระเบิ่งเท่าเบิดไหม โอ้ เสียดายเด้อพุ่น เหี่ยวเบิดครับ หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับจุ่มกุ้มจิ้มจิ้มอยู่ ให้ว่าเบิ่งบ่ได้ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง หลายอีหลีเด้ ดินแตกผู้ยุพี่นี่แม่นมีแต่แนวเดียวเด้อนี่ ทุกคนครับพุ่น เห็นว่าเงาละซี่ละหา นี่แม่นเบิดเด้อครับทุกคนนี่ นี่นี่สี่แม่นเด้อนี่ สะออนหลายสะออนหลาย พวกดินแตกพยุพยะนี่แม่นหมดเลยครับ เนี่ยเถาเบิด เถาเบิดพุ่นเสียดายเด้ พุ่น พุ่นโอ้ยเนาะ เนี่ยพี่น้องผมงัดเอาเมื่อกี้นี่ นี่ครับโอ้ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องตาพุ่นละเห็นว่า มันตากับว่ามันตาหน่อยๆเนาะพี่น้องตาบักไงได้ตาผมก็ได้ เห็นว่า แกงกินขั้วหนึ่งนี่เฮี้ยนหนึ่งนี่บ่เบิดดอกครับ มื้อนี้ ก็ถือว่าเห็ดออกอยู่พี่น้องเอ้ย มาอัน เขาเอิ้นหยังมาซาดอกพี่น้องเนาะ เสียดายหลาย มาซามาซาเห็ดให้ว่าเหี่ยวเฒ่าเบิด รอบหน้าถ้าฝนมา ออกอีกผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งปลานี่เด้อพี่น้องเด้อ หลายคักอยู่พี่น้อง ทั้งแก่ทั้งบ่แก่เนาะพี่น้อง เสียดายเสียดาย นี่ครับ นี่เบิ่งว่าเต็มเบิดเด้อครับทุกคนนี่เบิ่งเด้อนี่ มีแต่เห็ดเด้อครับนี่แต่ว่าหังแก่แล้วเนาะนี่ผมจะเปิดให้เบิ่งนี่ งานหมดเลยครับนี่ นี่ดอกยังสี่ก็พอได้อยู่แต่ว่าอยากน้อยอยู่พี่น้อง นี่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 เบิ่ง เบิ่งทุกคนครับ ทุกคนเบิ่งเด้อนี่แม่นหมดเด้อนี่ เนี่ย เนี่ยครับนี่สังเกตเบิ่งเห็ดเห็ดเด้อนี่ นี่ทุกคนเบิ่งเด้อ นี่ นี่แม่นเบิดครับนี่ผมงัดขึ้นให้เบิ่งนี่ หลายอีดีบ่แม่นหลายธรรมดา ให้ว่าต้องใส่วางเลยล่ะโคตรหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โคตรหลายเด้อ หลายผมว่ามันเขาเจ้าปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่แม่นเด้ออันนี้คือเห็ด เห็ดธรรมชาติครับนี่ เฮาบ่ได้ปลูกได้หยังหรอกครับ มาหากินแบบ ธรรมชาติธรรมชาติครับ นี่พุยุพะยะอยู่ครับนี่ เบิ่งผมงัดขึ้นให้เบิ่งเด้อจักดอกเด้อนี่ พุ่นน่ะ สะอ่อนสะอ่อน โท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  โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับคนแม่นเบิดเด้นี่ เดี๋ยวเบิ่งดีๆเด้อทุกคน ขาวๆเขียวๆนี่แต่ว่าเฒ่าแล้ว แก่แล้วเนาะมามาบ่ทันครับ แม่นเบิดเด่น พุ่นน่ะ พุ่นเป็นเงาเป็นเงาอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แม่นเบิดโอ้เสียดาย มาเก็บบ่ทัน หมุน หมุนแล้วทุกคนเอ้ย หมุนปุ๋ยเลยพี่น้อง ให้ว่า ป้านี่ลักออกพี่น้อง บ่มีคนรู้ถ้าคนรู้นี่บ่เป็นลักษณะที่ดอกพี่น้อง ผมว่ามุนอุยปุยล่ะ ป้าเห็ดก็ได้ คนนี่เคลียร์เต็มเลย มีคนบ่ทันรู้หลายปานใด จะแก่แล้วครับนี่ โอ้เดี๋ยวหลายแล้วพี่น้องไง ให้ว่ากินบ่เบิดดอกนี่ เป็นเงาเป็นเงาอยู่ครับ น้องมึง ถือว่า เหลียวแรงเหลียวง่ายอยู่พี่น้องหมานเหลียวหมานเหลียว โอ้ยเนาะสุดยอดสุดยอดครับนี่ ในดอกนี่ไหม ป๊าดปลาเหลือปลาเลยนี่ อันนี้เห็ดขาวด้วยพี่น้องด้วยนี่ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดขาวครับ งามคักงามคักขนาดเลยพี่น้อง โอ้จังสั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮา พาพี่น้องเก็บโดนเติบแล้วเนาะ นี่ครับปลาอยู่ค่าปลาหน่อยๆ จังสั่นล่ะพี่น้อง ไปนี่จากแล้วครับพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ได้แกงแล้วได้แกงแล้วพี่น้อง มื้ออื่นพอกันไหมเฮา สวัสดีครับ